อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับนายเทกุดาทุกไก่ Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตร ต่างๆนะครับ เออ มาเบิ่งบรรยากาศ การทำงานครับผมบรรยากาศการทำงาน สำหรับแปลงนี้ อ่า มารับจ้างครับผม หาหาค่าขนมพี่น้อง หาเจ้าของก็แล้วเบิดแต่ละแต่ว่า มาซอยเพิ่น ทีมงานนมยาหนวดมันก็มี รถตัดรถขนครับ สิบล้อคันหนึ่งก็ กับ กับรถตัดคันหนึ่ง เอารถตัดตัดเอาแปลงเนี่ย เนื้อที่ประมาณสิบกว่าไร่ มากับปูฟอร์ดนะครับ อันนี้ตัดแบบ ไม่ได้ปั่นใบครับผม ไม่ได้ปั่นใบกับแปลงเนี่ย ถ้าเพิ่มกับพ่อเพิ่มครับ พอเพิ่มเป็นหกล้ออยู่ เป็นรถคีบ อ่าสี่สิบห้าแรงม้านะครับของคูโบต้า เดี๋ยวมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังครับผม อยากจะมาบอกให้ฟังพี่น้อง วันนี้คนเล็กก็มากันครับ วันนี้ก็ มาเป็นพนักไอ้มาเป็นโฟร์แมนเนาะ คุมคุมการตัดคุมการตัดอ้อย <laughs> โฟร์แมนครับนี่โฟร์แมน เพิ่นมาคุมคุมรถตัดอ้อย ครับคุมระบบการตัดอ้อย อันนี้ไปอย่างนี้อย่างนี้นะบอกไป อ่าช่วงเวลา อ่าประมาณ ช่วงรถ อ่า เอ็น เค อาร์ ล่มครับก็มีเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดอีกเหตุการณ์หนึ่งครับผม สำหรับปูฟอร์ดนะครับรถตัดอ้อยคันนี้นะ จะเล่ารายละเอียดให้ฟังครับ ก็คือ ไฟลุกครับ ปูฟอร์ดไฟลุก เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดนะครับสำหรับตอนนั้นตกใจมากครับผม อ่าสาเหตุก็เกิดจาก น้ำมันครับผมน้ำมันดีเซล บวกกับ บวกกับอ่าการ spark ของไฟไฟไดชาร์จครับผม เป็นไฟขั้วบวกครับแต่ว่าผมเอามาจี้จี้ก้นได จี้สตาร์ทครับ เพราะว่าคันนี้มันได้ จี้ก้นไดสตาร์ทเอา ระบบสตาร์ทเป็นแบบนั้นครับ สำหรับอ่าเวลานั้นนะ ความคิดนะครับคิดว่าเอาบ่อยู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่าไฟ ก็ตัดมาจังซี่แล้วครับรถมันดับรถมันดับอยู่หน้าหน้าร่องอ้อยประมาณร่องนี้แหละรถมันก็ดับอยู่หั่นครับ ข้างๆก็เป็นป่าอ้อยครับ แต่ว่าป่าอ้อยที่สร้างไป ก็บ่หนาปานนี้ครับใบใบมันบางแล้วเพราะว่า ผ่านการสร้างใบแล้วครับ ไฟลุกขึ้นใต้ถังน้ำมัน ครับผู้ฟอร์ดคันนี้แหละครับ เอาบ่อยู่ครับพี่น้อง ไฟก็โหมขึ้น ท่วมฝากระโปรงเลยครับทางหน้าหน้าคนขับนะครับท่วมขึ้นเลย ถังน้ำมันลุกขึ้นไปหมดเลยครับ สายน้ำมันอะไรก็หลุดออกหมดครับแล้วก็ไฟก็เริ่มกระจายออก เวลาตอนนั้นก็โอ้เอาบ่อยู่แท้แล้วคิดว่าคิดในใจ บังเอิญว่าคนเยอะครับนี่ ทีมงานสี่ห้าคนครับ คู่ครับมีพอดีครับมีคู่ผู้ละอัน น้องสาก็อยู่ใกล้ๆพี่น้อง จากรถนี่ก็ไปประมาณนี่ครับหน้าสิบล้อประมาณนี้ ไกลเติบครับพากันแล่น <laughs> ประมาณห้าสิบห้าสิบหกสิบเมตรครับ ความคิดผมล่ะคิดว่าเอาบ่อยู่แท้แล้วครับน้ำกับน้ำมันเนาะมันผสมกับไฟปะเนี่ย เพราะว่าเคยผมเบิ่งคลิปหลาย <laughs> คลิปไฟไหม้ครับ ส่วนมากมัน อ่าไฟไหม้น้ำมันนะครับ เทน้ำราดมันมันลุกเนาะเห็นแต่ในคลิป แล้วบังเอิญว่ามันอยู่ครับ โอ้ เดี๋ยวเป็นส่วยครับข้างๆก็เป็นป่ายางครับเป็นป่ายางแบบนี้แหละ ไฟก็ลามเข้าไปเกือบฮอดต้นยางแล้ว แล้วก็มีรถคีบหนึ่งคันดีที่ มีไอ้รถคีบคันนั้นมีใบมีดครับ ก็ลูบลัดไว้ ทันครับผม ไฟก็บ่ได้ลามไปทางอื่นรถคีบเป็นตัวดักไฟเนาะ ดักไฟบ่ให้ลาม ส่วนคนก็มอดนี่แหละครับดับไฟรถตัด ทันครับ สังเกตฝากระโปรงไฟลวกนะครับนี่ พวกสีพวกหยังกับเปื่อยออกเบิดครับอ่า โอ้ เครื่องตัดอ้อย เครื่องตัดใบซิ่ง โอ้โหโห <laughs> เนี่ยครับ อันนี้คือตัดขึ้นสิบล้อครับเนี่ยเพราะว่าหกล้อเกือบเต็มอยู่หรอก ตัดไปพูดบุญครับ พอเพิ่มเราขีดขีดทา แล้วตอนนี้เราก็ตัดขึ้นสิบล้อครับ ตัดสดเลยครับเนี่ย ใบก็ไม่ได้ปั่นไม่ได้สางใบครับ สำหรับแปลงนี้ก็อยู่เช็คอินที่บ้านตบหูครับผม บ้านตบหู ทีแรกก็ว่าจะจุดครับแต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งกันมันเป็นอ้อยน้ำท่วมพี่น้องน้ำมันท่วม มันเป็นน้ำโดมใหญ่ครับเวลาน้ำมามันมันขึ้นท่วมฮอดป่ายางครับ มันล้นขึ้นมาท่วม แต่ว่าใบมันก็เอ่อรู้สึกว่าสิบ่หลายปานใดเพิ่นเลยบ่ บ่จูดนะพี่น้อง เลยตัดเป็นอ้อยสดไปเลยรกแหน่ก็ช่างมัน จั่งใดโรงงานเพิ่นก็ขายอยู่เพิ่นว่าก็จัดไปเลยครับ ตัดแต่ยอดออกครับ ลุงเน็ตตัดยอดอยู่ คนเหล็กก็เก็บ ครับหัวหน้าเซียนคนเหล็ก เก็บไปพวกที่มันบ่ขึ้นจากรถตัดนะครับ มีเรื่องราวเยอะมากครับสำหรับไร่แปลงนั้นนะครับทั้งรถล้มแล้วก็รถไฟไหม้ครับโอ้สารพัด ความคิดในใจนะบ่ทุกปีนี้สิทุกปีใดนะครับสำหรับสำหรับวิวินาทีนั้นเนาะตอนไฟไหม้นะครับ โอ้ตกใจมากครับ ไม่เคยเจอเหตุการณ์นะครับ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนครับ มันเกิดขึ้นหลายอย่างมากครับ เจ้าของไร่ก็ เอ็น เค อาร์ ครับล้ม <laughs> ที่เห็นในคลิปนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้อัปเดตครับเพราะว่าผมมาตัดแปลงใหม่แล้วผมไปตัดอ้อยให้เพิ่นครับ แล้วก็คีบให้นำ <coughs> ทีมงาน พอเพิ่มกับ ทีมงานเพิ่น มาร่วมกันครับร่วมกันร่วมกันเป็นทีมงานเดียวกันนะครับเดี๋ยว รถคีบอันนี้เป็นสี่สิบห้าแรงม้าของคูโบต้า มีคันหนึ่งครับโอ้นี่พุ่นพุ่น เอ็ม ห้าพันครับ แต่ว่าเผาปอกเผาปั๊มบ่ค่อยดีครับ ปอกเผาปั๊มบ่บ่ค่อยมั่นปานใดมันมันหลุดไปเนี่ยแหละมันเลื่อนครับมันเลื่อนเพิ่นก็เลยเอาคันน้อยคีบก่อน พอได้เฮ็ดครับ อยู่หน้างานอยู่ ฟูฟอร์ดปืนแล้วครับ ดีที่ไม่เป็นอะไรมากครับ พวกสายหัวฉีดนะครับ พวกเป็นเป็นยางนะครับ ไม่หมดครับ ระบบเครื่องอะ แต่ว่าคันนี้ระบบไฟมัน พูดง่ายๆก็ไม่มีอะไรครับ ระบบไฟไม่มี ไม่มีก็ว่าได้ครับ มีแต่ระบบสตาร์ทเท่านั้นละ สตาร์ทเครื่องกับจี้ได้เอาครับบ่มีสวิตช์บ่มีหยัง จี้ไดใส่แบตจี้ได มีระบบหัวฉีดเท่านั้นละ ก็ดีที่เป็นอ้อยยืนครับอย่างนี้ แล้วก็ยาวครับอ้อยยาวอยู่ น้ำหนักก็ค่อนข้างดีอยู่ครับ ใบเยอะครับ ถ้าใบไม่เยอะก็ สามร้อยกิโลก็ได้ครับ หนึ่งอุ้ม อันนี้น่าจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบกิโลครับประมาณนี้ หนึ่งอุ้มเครื่องนะ เครื่องตัดอะ ความเร็วเดินหน้าของตัวรถก็อยู่ที่ เกียร์ เอช สองนะครับ คือว่าเกียร์ให้สอง รอบ พี ที โอ เจ็ดร้อย ผมก็ไม่รู้นะครับ ฟอร์ดมันมันเร็วเท่าไหร่ ก็ไม่ได้รับดูครับ แต่ว่าก็เร็วอยู่ น่าจะเจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ อ้าวโอเคครับผม เดี๋ยวเบิ่งอีกจักแถวหนึ่ง สำหรับใครที่อยากลอง ลองปลูกอ้อยแล้วก็หาเครื่องตัดมาทำดู สำหรับราคาอ้อยปีนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่ครับ แต่ว่าต้นทุนก็ค่อนข้างสูงครับคันมีใครมีวิธีลดต้นทุนดีๆก็ น่าที่ น่าสิเหลือหลายครับผม เราถ้าไปลงทุนซื้อปุ๋ยซื้อหยังราคาแพงๆหลาย สามารถเฮ็ดให้อ้อยงามได้ก็ บ่ได้ลงทุนหลายก็ก็เหลือหลายครับพี่น้องเหลือหลาย เอาที่ อันนี้ที่หยุดรถนี่มันมันไม่ไม่มีช่องว่างครับต้องมันต้องไปหยุดตรง ช่องว่างครับผมมันถึงจะไม่อั้น อั้นตรงเครื่องตัดอ้อยนะครับ อันนี้ตรงหยุดมันไม่ได้ครับผม ก็ต้องมี อ่า ต้องคอยมีคนเก็บนะครับคอยเก็บมีคนคอยเก็บ ตามหลังครับ ก็ไม่เยอะครับไม่เยอะ คันหนึ่ง สี่สิบห้าสิบตันเนี่ยก็ตัดเล่นๆครับตัดเล่นๆได้อยู่ สี่สิบห้าสิบตันนะครับ ได้ครับได้ สำหรับอ้อยยาวๆนะครับ อ้อยสั้นก็ ค่อนข้างที่คุ้มเจ้าของ โอ้ ยอดครับผมก็ยาว เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม อ่า ใส่แว่นยามมื้อคืนนี่เหลื่อมมาบเลยแว่นตา <laughs> คนเหล็ก หัวหน้าเซียนครับ แจ๋ว